สนับสนุนโดย เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะตีห้าสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
เป็นประจำนะครับเราเริ่มต้นกันด้วยประเด็นข่าวสำคัญในวันนี้ครับ ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติหมายจับนายไชย์พลวิภาหรือลุงพลตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าน้องชมพู่เพราะมีพยานหลักฐานโดยเฉพาะหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ตำรวจตั้งสามข้อหาพรากเด็กทำให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆต่อศพ ศาลพิจารณาแล้วจึงอนุมัติหมายจับ คอมมานโดรวบอาบีและนกอุศนีหลังจักรจันทร์อคัมศิริแจ้งความหมิ่นประมาทกรณีปล่อยข่าวปลอมสามีมีโลกสองใบ ล่าสุดผู้ต้องหาทั้งสองได้ประกันตัวแล้ววงเงินคนละ หนึ่งแสน บาท ด้านทนายนิด้าทนายความจักรจันทร์เผยพอใจหลังอดีตผู้จัดการถูกรวบตัวย้ำคนผิดต้องรับผิดชอบ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเคลียร์ปมกรณีกทมผ่อนคลายเปิดห้ากิจกรรมแต่ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงสบคสั่งเบรกให้เลื่อนเปิดไปก่อน ล่าสุดนายกออกมายืนยันว่าทุกเรื่องต้องปรึกษาสบคหากไม่มีมติให้รอสบคพิจารณาก่อนจึงประกาศได้ย้ำอย่าพูดก่อน ย้ำอีกครั้งคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีสาธารณสุขยืนยันเจ็ดมิถุนายนนี้วัคซีนแอสตราเซเนกามาทันและประชาชนจะได้ฉีดตามแผนแน่นอนแต่ไม่ควรระบุว่าจะมาวันไหนรวมถึงรวมถึงวัคซีนยี่ห้อไหนเพราะทุกชนิดมีคุณสมบัติป้องกันอาการป่วยหนักและเสียชีวิตยืนยันมาแน่หกล้านโดสพร้อมกระจายวัคซีนตามการพิจารณาของสบค ปลัดกระทรวงยุติธรรมสั่งเด้งผู้บัญชาการเรือนจำกลางฉะเชิงเทราไปปฏิบัติหน้าที่ราชการประจำกรมราชทัณฑ์หลังนักโทษติดโควิดพุ่งสูงถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด คน เฉพาะแค่วันเดียวตรวจพบ หกร้อยหกสิบ คน นายแพทย์นิธิโพสต์ขอโทษยังไม่ได้ตกลงกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ไหนในเรื่องวัคซีนตัวเลือก ด้านโฆษกสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาชี้แจงไม่มีอำนาจวินิจฉัยกรณีอปทขอซื้อวัคซีนเองตามที่สื่อนำเสนอข่าวว่าผู้ตรวจการแผ่นดินบอกให้รอการวินิจฉัยของคณะกรรมการกฤษฎีกา ผลตรวจเชิงรุกคอนโดย่านบางปูติดเชื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนรับเชื้อมาจากคลัสเตอร์สถานที่ทำงานในโรงงานย่านนิคมอุตสาหกรรม เร่งตรวจเชิงรุกสกัดการแพร่ระบาด ด้านผู้ประกอบการนำป้ายมาติดบริเวณด้านหน้าและหลังตลาดปิดบริการตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ มิถุนายนนี้ประกาศห้ามผู้ไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าเด็ดขาด นัดที่สองของสัปดาห์ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยพยายามเต็มที่แล้วทำคะแนนเบียดคู่คี่สูสีตลอดทั้งสามเซตแต่ไม่สามารถสู้บล็อกที่สูงใหญ่ของเซอร์เบียได้ ทีมไทยแพ้ไป สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า วันนี้นัดสุดท้ายไทยจะพบกับสหรัฐอเมริกาแชมป์เก่าสองสมัยซ้อน ห้าโมงเย็นช่องสามกดสามสิบสามถ่ายทอดสด ติดตามเรื่องเล่าหน้าหนึ่งกันต่อนะครับช่วงนี้มาดูเรื่องเล่าการเมืองครับการประชุมสภาเรื่องของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณเมื่อวานนี้วันที่สองนะครับสสพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหลายคนก็ยังคงอภิปรายไม่พอใจครับในการจัดงบประมาณอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสสพรรคภูมิใจไทยที่อภิปรายแสดงความไม่พอใจนะฮะโดยเฉพาะส่วนของกระทรวงสาธารณสุขก็มีทั้งนายณัชนนท์ศรีก่อเกื้อสสสงขลาครับนายสิริพงษ์สสศรีสะเกษและนายกรวีครับสสอ่างทอง โดยนายกรวีนั้นระบุว่าการจัดสรรงบประมาณครั้งนี้พิลึกพิลั่น
เราบอกว่า กทมดูแลโดยศบคเพื่อที่จะแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วฉุกเฉินฉับไว
พร้อมทั้งทิ้งท้ายแบบมีนัยยะบอกว่าการจัดงบประมาณในครั้งนี้อาจเป็นครั้งสุดท้ายของรัฐบาลและสภาชุดนี้
และเป็นยังไง เราฉับไวกันมาตั้งแต่เมษาที่พิจารณาทั้งหมดแล้วผมจึงบอกว่าการจัดทำงบประมาณปีนี้ของสำนักงบประมาณที่มาเสนอต่อสภาพิลึกพิลั่นจริงๆครับ และไม่มีใครรู้ครับ ท่านประธานก็ไม่ทราบผมก็ไม่ทราบครับ การจัดทำงบประมาณครั้งนี้มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของรัฐบาลชุดนี้มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของสภาผู้แทนราษฎร แห่งนี้ก็ได้ และถ้ามันเป็นครั้งสุดท้าย ผมอยากจะเห็นนะครับ ว่ามันเป็นการจัดสรรงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาโควิดและพาชีวิตของคนไทยกลับไปสู่ภาวะปกติได้เสียทีไม่ใช่จัดสรรงบประมาณแบบพิลึกพิลั่นที่สำนักงบประมาณนำมาเสนอพวกเราในสภาแบบนี้ ขอบคุณท่านประธานครับ
โดยในระหว่างการอภิปรายของนายพิจารณ์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับก็ได้อภิปรายถึงการจัดงบประมาณที่ไม่เหมาะสมระหว่างงบกลาโหมและงบสาธารณสุขที่สวนทางกับสถานการณ์ก็ได้พาดพิงถึงการอภิปรายของสสพรรคภูมิใจไทยบอกว่าการที่พรรคภูมิใจไทยแสดงความเป็นห่วงงบของกระทรวงสาธารณสุขหวังว่าจะไม่ทำตัวเป็นเด็กงอแงได้งบสร้างรถไฟฟ้าก็ยกมือผ่าน เรื่องนี้ก็เลยทำให้สสภูมิใจไทยประท้วงขอให้ถอนคำพูดครับ
เห็นเพื่อนสมาชิกจากหลายพรรคนะครับ โดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยนะครับที่มีความเป็นห่วงในการถูกปรับลดงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่ว่าพูดว่าห่วงใยว่างบถูกปรับลดแล้วก็จะยกมือพรึบพรับให้นะครับ ไม่ใช่ว่าทำตัวเหมือนเป็น เด็กดื้องอแงแต่พอได้รถไฟฟ้ามาเป็นของเล่นก็จะยกมือผ่านให้นะครับ
ขออนุญาตประท้วงท่านผู้อภิปรายที่ เอ่ยชื่อพรรคภูมิใจไทย บอกว่า ไม่ใช่ทำตัวเป็นเด็กงอแงหรือจะแกล้งอะไรนี่ ไม่ต้องมีใครมาชี้นำครับ เราสามารถตัดสินใจด้วยตัวของเราเอง
ให้ถอนนะครับถอนนะครับ
ถอนคำว่าอะไรครับท่านประธาน
เขาบอกว่าพรรคภูมิใจไทยทำตัวเป็นเด็กงอแงนั่นนะครับ
ถอนคำว่าพรรคภูมิใจไทยทำตัวเป็นเด็กงอแงใช่ไหมครับ
ครับ
ครับยินดีครับถอนได้ครับท่านประธานครับ
จากกรณีที่สสภูมิใจไทยอภิปรายแสดงความไม่พอใจในการจัดสรรงบประมาณ สอง วันติดต่อกันนะครับทำให้มีการตั้งคำถามถึงความขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ด้วยครับโดยระบุว่าได้ทำความเข้าใจเรื่องของการจัดสรรงบกระทรวงสาธารณสุขในที่ประชุมครม.แล้วแต่น่าสนใจตอนที่ผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องของสสภูมิใจไทยที่ชวนคุณอนุทินกลับบ้านซึ่งหมายถึงการถอนตัวจากรัฐบาลท่านก็บอกว่าแล้วแต่หัวหน้าพรรคก็คือคุณอนุทินจะพิจารณา
ไปแล้วนะ ในคอรมอก็คุยกันแล้วนะเรื่องการ จะทำงานปีหก หกห้านะ หลายเรื่องก็มีงบประมาณทดแทนให้ตรงอื่นอยู่แล้วทุกเรื่องอะ โดยเฉพาะเรื่องของประชาชนเดือดร้อนเนี่ยรัฐบาลดูแลหมดอะนะ จะบอกว่างบประมาณน้อยมันคงไม่ใช่นะอาจจะไม่ได้ดูรายละเอียดตรงนี้ หืม
เห็นเมื่อวานสสภูมิใจไทยหลายคนก็ออกมาอภิปรายเหมือนแบบน้อยอกน้อยใจแล้วก็ชวนคุณเอ่ออนุทินว่ากลับบ้านกันเถอะ
ก็แล้วแต่ ก็เป็นเรื่องของหัวหน้าพรรคเขาจะพิจารณากันเองนะ
แต่ยังไงก็
ยังไงล่ะ
ยังไงก็
คุยหมดแล้วท่านก็เข้าใจท่านก็บอกมา ก็เป็นเรื่องของท่านจะต้องบริหารเอง
ท่านนายกคะถามเรื่องสบคเมื่อวานนี้
โดยมีรายงานนะครับว่าระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์ได้ปรารภเชิงตัดพ้อน้อยใจครับกรณีมีสสพรรคร่วมรัฐบาลอภิปรายวิพากษ์วิจารณ์การทำงานเรื่องของการจัดงบประมาณโดยบอกว่าขอให้ช่วยๆกันตรงไหนที่เกี่ยวข้องก็ให้ช่วยเร่งตอบปากก็บอกว่าโอเคแต่ปล่อยให้ลูกพรรคซัดกันโครมโครม ซึ่งก็ได้ตั้งข้อสังเกตถึงตอนที่นายอนุทินลุกขึ้นชี้แจงต่อจากนายกในที่ประชุมสภาช่วงค่ำนะครับ
ไปก่อนแล้วนะครับ แค่
ซึ่งนายอนุทินอภิปรายไม่ถึงนาทีแต่ว่านายกก็เดินออกจากห้องประชุมทันทีก็เลยตั้งข้อสังเกตกันว่าท่านไม่พอใจหรือไม่เนี่ยเดินผ่านไปแล้ว
ความจำเป็น กราบเรียนชี้แจง ไปยังพี่น้องประชาชนผ่าน สภาแห่งนี้นะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ท่านสมาชิก
ค่ะ
ไปก่อนแล้ว
และอีกช่วงหนึ่งของการประชุมสภาเมื่อวานนี้ที่มีความดุเดือดนะคะก็น่าจะเป็นช่วงตอนที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยลุกขึ้นมาชี้แจงฝ่ายค้านค่ะโดยบอกว่าพยายามทำดีที่สุดแล้วพร้อมย้อนว่าหนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้นเป็นเพราะต้องใช้หนี้จำนำข้าวค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีลุกขึ้นมาชี้แจงหลังจากที่นายขจิตชัยนิคมสสพรรคเพื่อไทยนะคะได้อภิปรายโจมตีรัฐบาลว่าจัดงบประมาณไม่สอดคล้องกับภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้น นายขจิตเนี่ยใช้คำพูดที่ค่อนข้างดุเดือดค่ะทำให้นายกยกมือลุกขึ้นขอชี้แจงทันทีฟังเสียงทั้งคู่ค่ะ
รัฐบาลจัดงบประมาณเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกประการ ไม่มีอะไร ที่แสดงถึงภูมิปัญญาที่รับรู้ปัญหาที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนอยู่ขณะนี้ไม่น่าจะมีงบประมาณแบบนี้มาเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรถอนออกไป ถ้าไม่ถอนงบประมาณท่านนายก ประยุทธ์ออกไปยิ่งดีขอบคุณมากครับ
ผมคิดว่าเราก็พยายามทำอย่างเต็มที่ นะในสถานการณ์ที่ ที่ฉุกเฉินในขณะนี้ผมเรียกว่าฉุกเฉินนะ งบประมาณวัคซีนเนี่ยผมมีไม่จำกัด เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็กราบเรียนว่าเมื่อท่านพูดมาอย่างนี้ ว่าโน่นนี่ใช้ไม่ถูกต้องผมถามว่าวันนี้หนี้สาธารณะมันเพิ่มขึ้นเนี่ยผมใช้หนี้จำนำข้าวเท่าไหร่ อยู่ในยอดนี้นะครับ ที่ว่าผมยอดยอดสูงเนี่ย ไม่อยากจะย้อนกลับนะ ใช้หนี้ไปแล้ว เจ็ดแสนห้าพันล้าน เหลือภาระหนี้อีก สองแสนแปดหมื่นล้าน ต้องทยอยใช้อีกสิบสองปีหมดภาระขอบคุณครับ
ก็เป็นการพูดถึงหนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้นนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็โยงไปถึงหนี้ตามโครงการจำนำข้าวซึ่งก็หมายถึงโครงการของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะแจกแจงออกมาว่าใช้ไปแล้ว เจ็ดแสนห้าพัน ล้านเหลืออีก สองแสนแปดหมื่น ล้านก็ต้องทยอยใช้อีก สิบสอง ปีค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับสืบเนื่องจากมาตรการคุมเข้มในการประชุมสภาที่เขาให้มีผู้ติดตามรัฐมนตรีเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะฮะแต่ว่าเกิดดราม่าขึ้นนะครับช่วงสายเมื่อวานนี้มีข่าวออกมาว่าตำรวจสภาเกิดปัญหากระทบกับทีมผู้ติดตามรัฐมนตรีท่านหนึ่งเนื่องจากทางสภากำหนดให้สสหรือรัฐมนตรีแต่ละท่านมีผู้ติดตามเข้าได้เพียงแค่หนึ่งคนแต่ว่าท่านนี้มีผู้ติดตามมาสองคนครับโดยในช่วงแรกก็ระบุออกมาว่าเป็นผู้ติดตามรัฐมนตรีพกปืนเข้ามาด้วยแต่ว่าต่อมาก็เรียกตำรวจรัฐสภานายนี้ไปพบถึงขนาดบังคับให้กราบเท้าขอโทษรัฐมนตรีเรื่องนี้ออกมาก็เป็นข่าวใหญ่แล้วครับต่อมาได้ถูกเปิดเผยนะครับว่ารัฐมนตรีคนดังกล่าวคือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยสาธารณเกษตรและสหกรณ์นะครับซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเกิดเหตุกระทบกระทั่งกันจริงแต่ยืนยันว่าไม่ได้พกปืนเข้ามาและไม่ได้ให้กราบเท้าขอโทษ จากการประมวลข้อสรุปครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ชั้น บี สอง ซึ่งเป็นชั้นใต้ดินที่จอดรถระหว่างที่ร้อยเอกธรรมนัสกำลังเข้าร่วมประชุมสภาแต่เนื่องจากร้อยเอกธรรมนัสมีผู้ติดตามมาสองคน ตำรวจรัฐสภาก็เลยเข้าไปแจ้งผู้ติดตามของร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าเข้าได้แค่คนเดียว จากจุดนี้เองครับที่คาดว่าอาจทำให้มีปากเสียงกระทบกระทั่งกัน ต่อมาขึ้นมาที่ชั้นสองซึ่งเป็นหน้าห้องประชุมสภาร้อยเอกธรรมนัสก็ได้พูดคุยระดับผู้อำนวยการของสำนักเลขาธิการสภาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต่อมาทางตำรวจรัฐสภาก็เลยได้เข้าพบร้อยเอกธรรมนัสและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็ให้ข้อมูลว่า ตำรวจรัฐสภานายดังกล่าวยอมรับว่าเป็นคนพูดเสียงดังก็อาจจะฟังดูไม่สุภาพแต่ก็ได้ขอโทษผู้ติดตามของร้อยเอกธรรมนัสในที่เกิดเหตุแล้วแล้วก็ได้ตามไปขอโทษตัวร้อยเอกธรรมนัสด้วยนะครับ ยืนยันว่าทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะเรื่องเข้าใจผิด ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสยอมรับว่ากรณีดังกล่าวเป็นทีมนายตำรวจติดตามของตนจริงครับปกติจะไปไหนมาไหนกันสองคนแต่ว่าทางตำรวจสภายืนยันให้เข้าได้เพียงคนเดียวก็เลยเกิดการโต้เถียงกันขึ้น ตนก็เลยได้เชิญผู้อำนวยการสำนักงานรักษาความปลอดภัยรัฐสภาและตำรวจสภาคู่กรณีมาปรับความเข้าใจและก็ยกมือขอโทษกันตามปกติครับยืนยันว่าไม่ได้กราบเท้าตามที่เป็นข่าวออกมา โดยช่วงเย็นเมื่อวานนี้เลขาธิการสภาก็เรียกข้าราชการและผู้บริหารที่เกี่ยวข้องไปสอบถามข้อเท็จจริงก่อนที่ช่วงค่ำครับคุณชวนหลีกภัยก็ได้ให้นายตำรวจคนดังกล่าวมาพบเพื่อสอบถามแล้วก็ให้กำลังใจ
ค่ะ อีกหนึ่งข่าวใหญ่เมื่อวานนี้นะคะที่สุดนายอานนท์นำพาและนายพานุพงษ์จาดนอกค่ะก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วนะคะเมื่อวานนี้ที่ศาลอาญารัชดาค่ะก็มีแอมมี่พร้อมกับแม่เดินทางไปให้กำลังใจด้วยนะคะนี่ถือว่าเป็นการไต่สวนคำร้องผ่านระบบ video conference ค่ะเพราะว่าทนายอานนท์และนายพานุพงศ์ยังอยู่ระหว่างการกักตัวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รักษาอาการป่วยโควิดนะคะจนกระทั่งเมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวทั้งสองคนในวงเงิน สองแสน บาทพร้อมเงื่อนไขจะไม่ทำกิจกรรมใดที่ทำให้บ้านเมืองเกิดความวุ่นวายไม่กระทำการใดให้สถาบันพระมหากษัตริย์เกิดความเสื่อมเสียไม่เดินทางออกนอกประเทศและต้องเดินทางไปศาลตามที่มีการนัดหมายทุกครั้งค่ะ และต่อมาช่วงเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งนายอานนท์และนายไมค์พานุพงศ์ก็ได้รับการปล่อยตัวนะคะซึ่งนายอานนท์ก็กล่าวขอบคุณทุกคนยืนยันจะเดินหน้าเคลื่อนไหวต่อไป
ถ้าไม่มี คนข้างนอกพวกเราคงไม่ได้ออกมานะครับแล้วก็ ขอบคุณที่ ทุกคนที่ร่วมเคลื่อนไหวนะครับ ภารกิจนะครับข้อเรียกร้องทั้งสามข้อก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ความเข้มแข็ง ของการต่อสู้ในช่วง
เมื่อวานนี้ศาลอาญาก็มีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวนายชูเกียรติแสงวงหรือว่าจัสตินด้วยนะคะแต่ว่ายังไม่ได้รับการปล่อยตัวเนื่องจากยังมีคดีอาญาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองอีกสองศาลซึ่งทนายความก็เตรียมที่จะไปยื่นประกันในวันนี้ค่ะ และเดี๋ยวเราติดตามรายละเอียดข่าวใหญ่ประเด็นสำคัญกันต่อในเรื่องเล่าเช้านี้นะคะวันนี้ปิดท้ายกันในโอกาสพิเศษค่ะโอกาสเรื่องเล่าเช้านี้ครบรอบ สิบแปด ปีค่ะคุณผู้ชมก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบเก้า พร้อมๆกันวันนี้ สอง มิถุนายนและเราลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตื่นตอนเช้าเกิดได้เจอทุกวันเธอ ก็ไม่เคยที่จะเบื่อฉันสักที เรายังมีกันอยู่เสมอ กี่ปีแล้วที่หัวใจมีเธอมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในใจ ตั้งแต่ที่เรารู้จักกัน ยิ้มให้กันทุกเช้าเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนใครอยู่กับเธอแล้วมันอุ่นใจเริ่มวันใหม่ด้วยกัน โอ้ แค่มีกันอย่างนี้ทุกนาทีช่างมีความหมายเป็นครอบครัวไม่เล็กไม่ใหญ่แต่มันช่างสุขใจเหลือเกิน
ตอนนี้
อยากให้เรา
คนแรก โทรเข้ามาทางด้าน
อยู่ด้วยกันเรื่อยไป
ปากกาปากกาแล้วก็
เติม
ทางนะครับ
แต่งหัวใจให้กันอย่างนี้ตลอด
ก็ สามารถ เล่น
จะนานแค่ไหนไม่เปลี่ยนใจ
หลายท่านทักเข้ามาบอกว่าตาผมมีปัญหาหรือเปล่าคือเราประมวลข่าวแล้วเราดูจอมอนิเตอร์ไปด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าผมพูดไปทางโน้นหรือตาผมไปทางโน้นขอบคุณ นี่แหละมันเหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้วเล็กๆน้อยๆก็บอกจริงๆเนี่ยตามองตรงนั้นแต่ใจมองตรงนี้
นี่
นี่
ให้กันทุกเช้าเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนใครอยู่กับเธอแล้วมัน
เป็นโนบิตะไงพี่หนุ่ย
อุ่นใจ
คือคือทรงมันมันอาจจะเหมาะกับพี่มากกว่า
เริ่มวันใหม่ด้วยกัน
งอ เสียงที่คุ้นเคยกลับมาแล้วค่ะ
หาเช้ากินค่ำแปลว่าอะไรแปลตรงๆ ต้องออกไปหาตอนเช้า แล้วเอาเงินเนี่ยมา